สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนูคลายร้อนอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อน เมืองไทยอากาศแบบ 36 37 38 องศาเกือบ 40 องศาแหละ วันนี้เรามีเมนู มาแนะนำใหม่ เนื่องจากเมื่อวาน ไปพาลูกไปวิ่งเล่นบ้านพี่เจี๊ยบมา แล้วก็ได้ มัชเบอรี่มา มัชเบอรี่ก็คือลูกหม่อนนั่นเองนะคะ เนี่ยล้างเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมาทำ นมเปรี้ยวปั่น มันจะเป็นเมนูดีท็อกซ์ลำไส้นิดนึงนะคะ ลูกหม่อนเนี่ยรสชาติก็จะออกอมเปรี้ยวอมหวาน อันที่สุกๆแบบนี้ก็จะออกหวานๆนะคะ ถ้าเป็นแบบสุก แบบนี้ก็จะออกเปรี้ยวนิดนึง แต่เราจะใส่ปนกันลงไปนะคะ เอาไว้กินตอนก่อนนอนหรือกินตอนเช้าๆก็ได้ ทำให้ขับถ่ายคล่องนะคะ ลองมา แล้ว ก็โอเคดี รสชาติก็อร่อยดีนะคะ ก็เลยมาแบ่งปันสูตรกัน ก่อนอื่นก็เราจะเอาเครื่องปั่นนะคะ ใส่น้ำแข็งก่อน น้ำแข็ง แล้วก็ใส่ลูกหม่อน ตาม ความชอบเลยนะคะ ใส่เยอะใส่น้อย แล้วแต่เลยค่ะ ใส่ไปเลย ล้างแล้วนะคะ ใส่ไปเยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะ จะปั่นกับนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวที่ใช้ก็จะเป็น ปีฮักเก้น ไขมัน 0% มีแลคโตบาซิลลัสที่มีชีวิตอย่างน้อย 15,000 ล้านตัว เมนูอร่อยๆวันนี้ ขออนุญาตใส่ไปเลยนะคะ เรามี2เมนูนะคะ จะมีบิงซูอีก1เมนู เดี๋ยวเราทำ น้ำปั่นก่อน พอแล้วเนาะ เราจะไม่ใส่นมข้นนะคะวันนี้ แต่ว่า จะใส่ปีโป้ ชอบ แกะไม่ได้ ใส่ ปีโป้หนึ่งอัน ชุบ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่นมเปรี้ยวเลยค่ะ ใส่นมเปรี้ยว เอาละ ปิดฝา ทีนี้ก็ เอาไปปั่นนะคะ ปั่นของเรา ได้แล้ว อุ้ยสีสวยมากเลย ขออนุญาต ระมัดระวังนิดนึง สีสวยมากเลย แล้วกลิ่นก็หอมมาก หอมแบบปิโป้กับนมเปรี้ยว ใส่แก้วนะคะ เย็นชื่นใจ หอมอร่อย แน่นอนเลย ชิมแล้วต้องชิม ง่ายมาก อร่อยค่ะ หนึ่งเมนู เดี๋ยวเรามาทำ เอาน้ำปั่นไว้ก่อน อันนี้ไม่อ้วนแน่นอน ขับถ่ายคล่อง น้ำปั่นเรียบร้อย ต่อมาเราจะทำบิงซูกันนะคะ เนื่องจากช่วงนี้โควิดระบาด ก็ต้องทำให้หลายๆคนต้องอยู่บ้าน ในเมื่ออยู่บ้านก็อยากกินของหวาน อันนี้เป็นเราจะทำบิงซูจากนมโฟร์มดช็อกโกแลต ตามรีวิวมาจากเพื่อนในเฟซนะคะ วันนั้นเขาทำเป็นบิงน้ำแข็งใสจากนมโฟร์มดรสสตรอเบอรี่ วันนี้จะกินรสช็อกโกแลตพร่องมันเนยนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะตัด แป๊บนึง เอากรรไกรตัดกล่องก่อนนะคะ อันนี้เอาออกมาไว้นอกตู้เย็นสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะได้ข้างในเป็นแบบนี้ เทลงไปเลย ง่าย รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เอาออกจากตู้เย็นมาพักหนึ่งแล้ว มันก็เริ่มแบบละลายแล้วนะคะ ท็อปปิ้งของเราก็จะใส่ง่ายๆเลย หาง่ายมาก ของกินของลูกนี่เอง ปีโป้ แล้วแต่ชอบเลย ใส่ไปเลย มันร้อนอ่ะ เอาออกมาไว้จากช่องฟรีซมาไว้ข้างนอกแป๊บเดียวละลายละ ท็อปปิ้งของเรา โอรีโอ ใส่ไป มันละลายแล้วทุกคน แล้วก็มีเจลลี่แบร์ แล้วก็คอนเฟกนะคะ อันนี้เราใช้กล่องเดียวอ่ะ มันก็เลยไม่พูน โอเค ได้แล้ว เมนูแบบง่ายง่าย น้ำแข็งใสมันละลายแล้วทุกคน กินง่ายอยู่ง่าย อยู่บ้านกักตัวก็น้ำหนักเพิ่มไปนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ออกกำลังกายเนาะ เติม นมข้นหวานไปนิดนึง ชื่อ อร่อย เดี๋ยวเราจะลองชิมกินกันนะคะ ง่ายมากเลย เนี่ย ก็ได้น้ำแข็งใสแบบ ไม่ต้องไปที่ร้าน อร่อยมาก ไว้ไปทำกินนะคะ กินกับน้ำ อะไรนะ น้ำหม่อน อยู่ดีๆก็ลืมว่า ชื่อมันว่าอะไรนะ มันเบอร์รี่นะคะ อร่อยทุกคน ร้อนนี้ต้องจัด สำหรับเมนูวันนี้นะคะ ก็มี2อย่าง ก็มี มัลเบอรี่ปั่นกับบิงซูช็อกโกแลต ทำง่ายๆที่บ้าน กินได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ